สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้ วันนี้เราจะมาพูดถึงพระธาตุกลางน้ำ เคยประดิษฐานอยู่ริมน้ำโขงในเขตตัวเมืองหนองคาย พระธาตุองค์นี้ต้องทนกับกระแสน้ำโขงที่ไหลเชี่ยวอยู่นาน จนเกิดอาการทรุดเอียงขึ้นเหนือท้องน้ำ จนกระทั่งปีพ.ศ. 2309 ตลิ่งรองรับฐานองค์ธาตุเกิดพัง ก่อนส่วนยอดจะถล่มล้มลงมา โดยในหนังสืออุรังคธาตุหรือในตำนานพระธาตุพนมตอนหนึ่ง ได้กล่าวถึงการสร้างของพระธาตุองค์นี้ไว้ว่า พระธาตุนี้ได้สร้างโดยพระอรหันต์5องค์ โดยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจากประเทศอินเดียมาพร้อมกัน และได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้พร้อมกัน6แห่ง โดยพระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวา9องค์ บรรจุไว้ที่พระธาตุกลางน้ำแห่งนี้ โดยพระธาตุแห่งนี้จะตั้งอยู่กลางบริเวณวัดธาตุริมฝั่งแม่น้ำโขง พอถึงฤดูน้ำหลาก แม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยว จะกัดเซาะตลิ่งบริเวณวัดธาตุจนพังทลายหายไป ที่นี่มีความเชื่อว่ามีองค์พ่อปู่ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้ไว้ หากใครมารบหลู่ก็จะเกิดเรื่องไม่ดี รวมทั้งหากมีภัยธรรมชาติ พายุพัดผ่านก็จะไม่เสียหายมาก เพราะมีองค์พญานาคราชที่อยู่ใต้น้ำคอยดูแลปกปักรักษาองค์พระธาตุกลางน้ำไว้ โดยจากคำบอกเล่าของชาวบ้านได้เล่าว่า แต่ละครั้งมักจะมีรอยเท้าพญานาคปรากฏให้เห็นบนแท่นฐาน องค์พระธาตุอยู่เป็นประจำทุกปี หลายคนจึงเชื่อว่าพระธาตุแห่งนี้มีองค์พ่อปู่ที่ปกปักรักษาพระธาตุและองค์พญานาคราชที่อยู่ใต้น้ำโขงคอยดูแลปกปักรักษาองค์พระธาตุกลางน้ำให้ หากใครต้องการมาสักการะสามารถมากันได้ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ส่วนในคลิปหน้าทางรายการมูเตรู้จะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ